สวัสดีครับผมโก้ภากรครับผม สี่สอง ครับผม วันนี้จะมาไล่โอเล่กันใช่ไหมครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนภาษาจีนเกี่ยวกับกีฬานะครับผม ซึ่งเป็นกีฬา สามสิบ ประเภทนะครับผม สามสิบ ประเภทที่ผมมานำมาให้กับทุกคนนะครับผม ให้กันเรียนกันได้เลยนะครับผม เรียนไปแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทางเว็บ ไทยจีน ดอท คอม ก่อนนะครับผม เพราะว่าผมได้นำเอาคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยรวบรวมมาแล้วก็มาใช้นะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะฝึกภาษาจีนก็สามารถไปฝึกได้ที่ ไทยจีน ดอท คอม เหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมซึ่งเป็นคลิปวิดีโอคำศัพท์ภาษาจีนในหมวดหมู่ต่างๆของช่อง GOPluschannel นะครับผม ซึ่งจะอยู่ในหมวดกีฬาจะเป็นยังไงไปรับชมนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะรับชมขอขายของก่อนนะครับผม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามก่อนนะครับผม กดติดตามตรงนั้นแหละครับผม ตรงนั้นแหละ ใช่ใช่สีแดงๆครับผม ตรงนั้นเลย ใช่ เยี่ยม คุณกดแล้วใช่ไหม ขอบคุณมากครับผม คุณเป็นแฟนของช่อง Go Plus นะครับผม แต่ถ้าไม่เป็นการรบกวนรบกวนนะครับผม ขอฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าคุณกดกระดิ่งเนี่ย ครั้งต่อไปถ้าผมลงคลิปอื่นๆเนี่ย คุณก็สามารถเห็นได้ใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นกดกระดิ่งด้วย ขอบคุณครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปชมกัน คำศัพท์ภาษาจีนหมวดหมู่ต่างๆ หมวดกีฬา 体育体育กีฬา 高尔夫球高尔夫球 กอล์ฟ 空手道空手道คาราเต้ 拳击拳击ชกมวย 藤球藤球ตะกร้อ 乒乓球乒乓球ปิงปอง 击剑击剑ฟันดาบ 篮球篮球บาสเกตบอล 赛手赛手นักแข่ง 足球足球ฟุตบอล 举重举重ยกน้ำหนัก 摔跤摔跤มวยปล้ำ 体操体操ยิมนาสติก 射击射击ยิงปืน 柔道柔道ยูโด 排球排球วอลเลย์บอล橄榄球橄榄球รักบี้马拉松马拉松วิ่งมาราธอน赛跑赛跑วิ่งแข่ง游泳游泳ว่ายน้ำ曲棍球曲棍球ฮอกกี้网球网球เทนนิส舞蹈舞蹈เต้นรำ羽毛球羽毛球แบดมินตัน保龄球保龄球โบว์ลิ่ง棒球棒球เบสบอล手球手球แฮนด์บอล瑜伽瑜伽โยคะ跳高跳高กระโดดสูง跳远跳远กระโดดไกล
เป็นยังไงบ้างครับผมกับคำศัพท์ที่ผมนำมาฝาก ยังไงถ้าชื่นชอบภาษาจีนนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับผมแต่ถ้าไม่รบกวนไม่รบกวนนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อส่งกำลังใจ กำลังใจมาให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าการทำแต่ละคลิปเนี่ย คือมันเป็นช่องเล็กอะครับผม มันไม่มี มันไม่มีกำลังใจอะครับผมเพราะว่า เราทำไปแล้วเราเสียเวลาไปแล้วแต่สุดท้ายไม่มีคนดูอะครับผม มันมันรู้สึกท้อจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้แบบคนที่ผ่านเข้ามาแวะเวียนเข้ามาฝากกดไลค์กด ติดตามสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผมแต่ถ้าไม่รบกวนไม่รบกวนเนี่ยกดกระดิ่งด้วยจะยิ่งดีเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ทำคำศัพท์หมวดหมู่อื่นๆนะครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมผมพยายามจะมาทำคำศัพท์ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ